ตรงนี้นี่กว้างเลยอ่ะ
เก็บผักอันนี้นะคะ ยอดเขาก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เก็บเอาไป เป็นยาระบายอ่อนๆ ต่อจากผักบุ้งเราก็จะเก็บผัก ไม่รู้จักชื่อหรอก แต่รู้ รู้แต่ว่ากินได้ <laughs> ชื่อไม่รู้แต่รู้แต่ว่ากินได้ อีลุงตุงนางค่ะนะ ชื่อก็ได้ คงจะใช่แล้วเนาะ อีลุงตุงนาง ผักอะไรอีลุงตุงนาง เออ ยายกลมเอ้ย ค่อยเก็บคือเจ้าคือกันนั่นแหละบ้านค่อยก็มีเด้อ ผักอีลุงตุงนางนี่ บ้านค่อยก็มีคือกัน พาแต่เข้าป่าดิ หลังมาจะไม่บอกแหละ แอบมาแหละ ไม่แอบมาเข้าป่าด้วยแหละ มาที่ไรชวนแต่เข้าป่า คนบ้านป่า ผักอะไรเนาะยาย ไม่รู้จักชื่อ
ตัวนี้มันไม่รู้มันจะจะขี้กี่รอบนะเนี่ย โอ้ตายเลย
อะไร ก็มันปวด ก็ให้มันขี้สิ แล้วทำไมไม่เก็บเอานี่
มองไม่เห็นนะเมื่อกี้
เอา อย่าไปลอกมัน มันเปียกมือ มันเปื้อนมือ ไม่ต้องลอกมัน
ใช่มัน
เออมันเหนียว
ใหญ่ แต่เราว่า เอาช่อใหญ่ๆก็ดีนะ
เอาแค่ไป เอาไปแกงแค่ รอบเดียวพอ
ไม่ แสดงว่าตากแห้งมันก็น่าจะได้ไหม
พี่ เอาไปตากแห้งไว้เหรอ เอาไปลองซะ โอ้ ปีหน้าค่อยกินใหม่
โอ้ย สองเดือนนะเว้ย
<laughs> เออ รู้แฮะ ปีหน้าค่อยกินใหม่ กินปีละครั้งก็พอ อย่ากินเยอะ นี่นะคะ เออ ดึงลงมาเลย ดอก แต่อันนั้นอร่อย
อืม
บวบอะ บวบ บวบ ยอดบวบนะอร่อย
ไอ้บวบมันยังไม่ออกอ่ะอยู่ตรงนี้
ก็ที่หนูลองเอาไปสามยอดอะ
ใหญ่ๆ บวบบวบมันอร่อยอร่อยจริง
นะเขาก็เอาไปลองแล้วสามยอดอร่อยอยู่
ด้านเนี้ย
โอ้ยไม่เอาแล้วแก่แล้ว ต้องเอาที่มันเตี้ยๆสิ
ไม่อันนี้มันก็
เอาที่มันเตี้ยๆมันค่อยอ่อนๆ มันใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่นะเว้ย อย่ามาผสมให้
โอ้ยนะคันไอ้อะไรนะ
ไม่พี่ก็
ไปหมดยังไปสุดแล้วเหรอ
ไปสุดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ก็จะให้ตัวเองมาอันนี้
หมดแล้วเหรอ
ว่า
ลุงตุงนางอ่ะอีลิงอีลุงตุงติง
เห็ดก็ออกนะตรงเนี้ย
หมดแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีที่นั้นไม่มีแต่ที่เราไปก็ไป
ไม่มีแล้วเหรอ
แถวนี้
จับ ไปเก็บข้างรั้วตรงนู้นทางนั้นเยอะอยู่
อีลูตัวนั้นไม่อยู่แถวนี้
อีลุงตุงติ้งอีลุงตุงนาง
พอแล้ว เนี่ย
พอแล้ว
เต็มเลยเนี่ย เนี่ยตรงนี้
เอาไป งูเห่าดอด เดี๋ยวงูลากลงไป <laughs> เดี๋ยวงูเหลือมลากลงไปกิน นี่
โอ้โห
ยอดมันไม่อวบ
อันนั้นเต็มเลย
เขาไปเก็บที่ไหนได้ยอดอวบๆนะ แถวบ้านหนูนะยอดอวบๆทั้งนั้น
ลูตุ้งติงลูตุ้งติง โอ้ย่อใหญ่เลยเว้ย
ชื่อเนาะ คน
ก็ขอเธอไม่ต้องมานะนี่ ตัวเองมาขมจริงๆเลยเหรอเนี่ย
อะไร อะไรขมเอาพี่ก็เอาไปกินสิ ผักเสี้ยนค่อยนะขมค่อยบอกชอบ
ไอเนี่ยตัวเองว่าขมจริงๆเหรอ
พี่เอาไปชิมดูอย่าแล้วพี่จะรู้ถ้าพี่ชอบกินขมอ่ะ
ไม่ขมนะเนี่ยนั่นน่ะ
อืมไม่รู้อ่ะ
หวานเลย
หนูแกง วันนั้นหนูแกงน่ะ
แล้วแต่พื้นที่นะ
ไม่รู้อ่ะมันกินหรอก
ไม่ชอบก็ไม่ต้อง
<laughs> เออ
ฉันมองไม่เห็นอ่ะตัวเองมอง
ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
อันนี้มันไม่อันนี้เลย
นี่นะคะผักอะไรอ่ะ
มันไม่ได้ขมเลยนะ
นี่
แต่ถ้ากินดิบนี่ไม่ไม่ค่อยจะ